ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มีรอกตีเหยื่อปลอมมานำเสนอแล้วนะครับ เป็นรอกหยดน้ำนะครับจากค่ายไบสันนะครับ รุ่นนี้นะครับนี่นะครับ BISON Spider Z นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ 2024 เลยนะครับตัวนี้เป็นขวามือนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยนะครับ รอบที่ให้มาเป็นรอบ 7.0 นะครับ ต่อ 1 รอบนะแล้วลูกปืนที่ให้มาก็อยู่ที่8+1นะครับ กำลังเบรก อยู่ที่9กิโลนะครับ น้ำหนักรอก200 กรัมนะ ผ้าเบรกเป็นคาร์บอนแผ่น4ชิ้นนะครับ คลิกเสียงปลาลากและหน่วง knob อลูมิเนียมนะครับ รับประกัน3เดือนนะตัวนี้มีประกันด้วยนะครับ3เดือนนะครับเงื่อนไขตามบริษัทกำหนดนะครับนานาท่านไหนซื้อไปก็ไปสแกน QR code ตรงนี้นะ แล้วก็ไปลงทะเบียนนะเนี่ย ตามรายละเอียดที่ให้มานะครับ ส่วนด้านอื่นก็ จะมีอะไรบอก ใส่สายได้ 0.23 ได้140 เมตร 0.26 ได้120นะครับแล้วก็ 0.28 ได้100 เมตรนะครับนี่ประมาณนี้นะ BISON Spider Z นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยครับ อันด้านในกล่องก็ จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นะ มี ยางแผ่นปิดมาให้นะดูหรูนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีอะไร มีไดอะแกรมนะครับ ใช่ไหม อ๋อรายละเอียดประกันนะครับเนี่ย รายละเอียดการ ประกันการเคลมสินค้าอะไรนะนานาท่านไหนซื้อไปก็ ไปเช็คอ่านได้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับอ่านง่ายนะ นี่นะครับตามนี้นะ แล้วก็จะมีอะไร แล้วก็จะมีนี่นะ ตัวรอกก็ มีตัวห่อหุ้มมาอย่างดีเลยครับนี่นะหรูเลยนะ เดี๋ยวดูเลยนะ ตัวนี้เป็นด้านขวามือนะครับแล้วจะมีแป๊บนึงนะนภัสจะเช็คดูว่ามันมีไดอะแกรมไหม นี่นะ ไม่มีไดอะแกรมมา นี่นะจะมีแค่เนี้ย แล้วก็ไอตัวนี้มันเป็นไดอะแกรมด้วยปะ อ๋อนี่ ตัวประกันกับไดอะแกรมก็ตัวเดียวกันนะนี่นะ ชิ้นเดียวกันนะ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยนะท่านไหนเวลารอกเสียรอกมีปัญหาก็ สั่งซื้อ ละเอียดตาม number นี่เลยนะครับตามหมายเลขนี่เลยนะ อ๋ออันเดียวนะครับไดอะแกรม แล้วก็ตัวรอกเดี๋ยวเราเช็คดูตัวรอกเลยนะ BISON Spider Z นะครับ อันนี้นภัสไม่ได้เอามาขายนะ เอามารีวิวให้นานานักตกปลา ได้รับชมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูเลยรายละเอียดตัวรอกก็สีที่ให้มาก็จะเป็นสี ออกดำนะดำอะไรดำเทาอ่ะดำเทาไทเทเนียมอ่ะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ตัวนี้เป็นตัวขวามือนะ แขนนะครับ แขนก็เป็นสีเทาไทเทเนียม แล้วก็มีตัด ดำตรงตัวล็อก น็อตตรงนี้นะครับนี่นะ ตัว knob ก็จะเป็น knob แต่งเลยนะ knob อลูมิเนียมนะ สีดำ ดำอะไรอะดำ silver ดำอะไรเขาเนี่ยนี่ครับประมาณนี้ดำตัดเทาเนี่ยอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Star Drag Star Drag ก็5ก้านนะ นี่นะ ประมาณชิมาโน่นะ ตัวนี้นะ แล้วก็อะไรอ่ะ ปรับคอ spool ก็จะมีเขียนคำว่า Z อยู่ เดี๋ยวนะ ทำไมมัน เนี่ยประมาณ Z อย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเขียนบอกว่าลูกปืน8+1นะ ตัวนี้ ปรับหน่วงก็มีเสียงนะ นี่นะ ปรับหน่วงมีเสียง แล้วก็ ปรับเบรก มีเสียงนะครับ นี่นะ แล้วก็ด้านนี้นะครับนี่นะ จะมีเขียนคำว่า Spider Z อยู่ตรงนี้ ตรงมุมนี้ ไม่รู้กล้องจับไหมนะครับ แล้วก็เป็นสีออก เทาไทเทเนียมนะ สีไทเทเนียมอ่ะ ไม่รู้นภัสเรียกถูกไหมนะ ดำๆเทาๆเนี่ย แล้วก็ กด free spool ก็จะเป็น พลาสติกนะ สีเดียวกันเลยนะเนี่ย ดำเทาไทเทเนียมนะ ประมาณนี้นะ ก็จะมีล็อกอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะดู spool ก็จะเป็น spool สีดำนะ spool ลึกนะ สีดำ ไม่ได้ลึกจ๋านะ ลึกกลางๆนะ นี่นะครับ สีดำเงาๆนะ แล้วก็ด้านข้าง ฝา ปรับ หน่วงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ทรงกลมแบบนี้นะ แล้วก็จะมี เขียนว่า Spider Z อยู่ตรงนี้ แล้วหมายเลข ปรับหน่วงเป็นปรับหน่วงแบบแม่เหล็กนะ เดี๋ยวนะเนี่ยนะพัดเช็คดู พอดีมาเพิ่งมาถึงนะครับ ปรับหน่วงที่ให้มาก็ อยู่ที่ 6 นะครับ 6 ถึงหมายเลข 6 นี้นะ แต่ว่า เวลาปรับหน่วงแล้วใช่ไหม จาก 1 มา 2 เนี่ยจะ 5 แก๊กนะครับ 5 แก๊กนะครับ หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 2 เนี่ย5ระดับนะ 5 แก๊ก แล้วก็ถึง 6 นี่คูณ 5 ก็ไปก็ 6 5 30 นะถือว่าปรับหน่วงละเอียดนะครับ30 แก๊กนะ นี่นะ แล้วก็มาดูด้านหน้านะเนี่ยด้านหน้าก็ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็บอกว่ารอบ อยู่ที่ 7 นะ7 ต่อ 1 รอบนะครับ 7.0 ต่อ 1 รอบนะ เดี๋ยวมาดูตัวหนอนนะตัวหนอนก็เป็นโลหะนะครับนี่นะ แล้วก็ตัวครอบเขาควายนี่ก็ น่าจะเป็นพลาสติก ABS นะ ชุดนี้นะ แล้วก็ตัวเกลี่ยสายก็จะเป็นทรงกลวยนะนี่นะแล้วด้านในก็จะเป็นทรงกลวยเข้ามาอีกนะเนี่ย จากนี้ใหญ่แล้วก็ไปเล็กตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ สวยนะครับตัวนี้ดูสวยนะ นี่ครับ เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะครับเผื่อนานาท่านไหนสนใจรอกตัวนี้อยู่ก็มาดูรีวิวที่น้าพัฒน์รีวิวนะ เนี่ยสวยๆเลยนะ เบื้องต้น ก็ ชุดเฟืองก็ดูแน่นนะแน่นนะ นี่นะน้ำหนักก็อยู่ที่200 กรัมนะตามที่รายละเอียดที่เขาให้มานะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูตัวนี้จะมี เดี๋ยวเราคลายเบรกก่อนนะตัวนี้จะมีกิ๊กเสียงปลาลากด้วยนะ นี่นะครับมีกิ๊กเสียงปลาลาก นี่ตาม step เลยนะเดี๋ยวนี้รอกทุกตัวก็จะมีกิ๊กเสียงปลาลากนะครับ BISON SPIDER Z ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูระบบ หน่วงด้านในนะครับ วิธีการเปิดก็เห็นตรงนี้ไหมครับนี่นะ เราบิดขึ้นบนนะครับนี่นะ เห็นไหม แก๊ก มันจะเลื่อนขึ้นบนนะ แล้วก็ดึงออกตรงๆนะนี่เอาสปูนดันออกมานิดนึง ทันแรง นี่นะครับ ตัวนี้ระบบแม่เหล็กจะเป็นแบบ อะไร แม่เหล็กอยู่ด้านเนี้ย เหมือนเขาเรียกแม่เหล็กอาทรงอะไรไม่แน่ใจนะครับ เหมือนของระบบ BFS ของชิมาโน่นะครับเนี่ย แล้วก็มีแม่เหล็กอยู่ที่กี่เมตรอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แม่เหล็กที่ให้มาก็อยู่ที่15 เมตรเลยนะเยอะเลยนะนี่นะ เห็นไหมแม่เหล็กมันอยู่ด้านนี้นะ แล้วก็จะมี ลูกปืนซิ่งมาให้ด้วยนะนี่นะเนี่ยเห็นไหมลูกปืนแต่งมาให้เลยนะลูกปืนซิ่งนะครับเนี่ยตัวนี้อยู่1 เมตร เดี๋ยวเราดู spool ด้วยนะ แล้วก็ตรง spool นี่อีก1 เมตรนะครับนี่ลูกปืนซิ่งนะ สำหรับนานาสายซิ่งนะตัวนี้น่าจะส่งเหยื่อออกได้ดีนะ spool ก็เป็น spool แกนยาวนะ นี่ spool แกนยาวตัวนี้ก็จะมีถ้วยรับแม่เหล็กนะเป็นแบบนี้เลยนะติดกับ spool เลยนะ เห็นไหม เนี่ยเวลา spool ตัวนี้ใช้แม่เหล็กใช้ดูดด้านกลมนี้นะด้านข้างบนนี้นะเนี่ยด้านข้างนี้นะ นี่ประมาณนี้ ใส่ลูกปืนซิ่งมาให้เลยนะ น่าจะลื่นปลื้ดเลยนะตัวนี้นะ นี่นะครับสวยงาม แล้วก็น้ำหนักเบานะ spool นะเบามากนะ ครับแล้วก็ ด้านในห้องเครื่องก็ ด้านในก็จะประมาณนี้นะ วัสดุที่ใช้นี่ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น วัสดุกราไฟต์หรือว่า ABS ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราประกอบเข้าเลยนะ ใส่เข้าไป BISON Spider Z นะครับ มีลูกปืนแต่งซิ่งมาให้เลยนะตัวนี้นะ สวยงามนะ ท่านไหนสนใจก็ หาจับจองได้นะครับนี่ดูคลิปนภัสก่อนนะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะ เดี๋ยวเราจะเช็คความลื่นนะครับ จะปรับเบรกก่อนนะ แล้วก็ ตัวนี้คลาย เอาแค่พอตึงๆนะ ไม่กระดิกเลย ประมาณนี้นะครับ ดูความลื่นนะเบื้องต้นการหมุนนี่โอ้ นิ่มเลยนะรอกใหม่นะ เนี่ย นิ่มมากเลยนะหมุน หมุนนุ่มนะไม่มีเสียงเฟืองเลยนะเพราะว่าเนื่องจากเป็นรอกใหม่นะแล้วก็ลูกปืนที่เขา confirm ก็8+1นะ ขยับได้แก๊ปได้นิดนึง ลื่นเลยครับนี่ โอ้โหลื่นๆนะ น่าใช้นะตัวนี้ ตัวก็ไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆน่ารักนะ นี่นะครับ ลูกปืนซิ่งนะเห็นไหมเห็นหมุนไหม หมุนปลื้ดนะตัวนี้เรายังไม่ได้ปรับนะเดี๋ยวเราลองปรับดูนะ เอาสักเบอร์2นะ5ระดับ5แก๊ก ปี๊ด เห็นไหม นี่นะครับ BISON Spider Z นะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ราคา ตลาดอยู่ที่ 1,450 นะครับตัวนี้นะ ราคากลางราคาตลาดที่ให้มานะครับอยู่ที่ 1,450 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ 1,450 แต่แล้วแต่ละร้านค้านะบางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านิดหน่อยหรือว่าแพงกว่านิดหน่อยนะอยู่ที่ระบบขนส่งนะครับ นี่นะ พอดีนภัสถนัดด้านซ้ายนะก็เลยหมุนอาจจะเคอะคะนิดนึงนี่ความลื่นนะ หมุนลื่นมากลื่นนะนุ่มนะ นี่นะ แต่ตัวนี้ให้มาโยกนิดนึงต้องปรับใหม่ นี่นะ BISON Spider Z นี่นะ สวยงามนะน่าใช้นะลื่นนะตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบตัวเลยนะครับเป็นการรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจของ นานานักตกปลานะ นี่นะครับลื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวเลยนะครับ นี่นะครับ BISON Spider Z นะครับ ปี 2024 นะครับตัวนี้นะใหม่ล่าสุดเลยนะ รอบ 7.0 นะครับ ลูกปืน 8+1 แล้วก็เบรกอยู่ที่ 9 กิโลนะครับมีลูกปืนแต่งซิ่งมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็หนอบแต่งมาเลยนะ มีกิ๊กเสียงปลาลากนะครับ เนี่ยนะสวยงามนะครับ ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะน้ำหนักอยู่ที่200 กรัมนะตัวนี้ มีประกันจากบริษัทประกันอะไร 3 เดือนนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับนานาท่านไหนสนใจหาอยู่ก็ สามารถ หาจับจองได้นะครับหรือว่าถ้าหาที่ไหนไม่ได้ก็ทักหานภัสได้นะครับ สนนราคาปลีก 1,450 นะครับ แต่ว่าถ้านภัสขายไม่ถึงนะครับ ลองกิ้งก้างมาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะ โอเคนะครับคลิปนี้เป็นการรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งช่วง ตกปลาช่อนข้างทางด้วยนะครับฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับหรือนาท่านไหนมีหมายเด็ดๆทักแนะนำน้าพัฒน์ได้นะครับ ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงสมุทรปราการครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ